สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของ ดี แท็ก นะครับ ในรอบนี้นะครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน หก ตัวนะครับ เวลาที่เราจะกดสมัครไม่ควรมีเงินค้างอยู่ในซิม ป้องกันการโดนหักเงินจากในซิมนะครับ แล้วก็เน็ตแต่ละตัวนะครับ บางคนก็อาจจะได้ บางคนก็อาจจะไม่ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่ามันตรงโปรโมชั่นซิมของเราหรือเปล่านะครับ เราต้องลองกดสมัครให้ครบทุกตัวนะครับ มาเริ่มที่ตัวแรกนะครับ ตัวแรกดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันห้าศูนย์สองสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นเน็ตหนึ่งจิกนะครับ แล้วก็ใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ ตัวที่สองนะครับ ดอกจันสามเก้าเก้าดอกจันหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นเน็ตหนึ่งจิกนะครับ แล้วก็ใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ ตัวที่สามนะครับ ดอกจันหนึ่งศูนย์สามดอกจันหนึ่งห้าศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นเน็ตห้าร้อย เอ็ม บี นะครับ แล้วก็ใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ ตัวที่สี่นะครับ ดอกจันสามเก้าเก้าดอกจันแปดเก้าสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ดอกจันสามเก้าเก้าดอกจันแปดเก้าสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นหนึ่งจิกนะครับ แล้วก็ใช้งานได้เจ็ดวันนะครับ ตัวที่ห้านะครับ ดอกจันสามเก้าเก้าดอกจันหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นเน็ตหนึ่งจิกนะครับ แล้วก็ใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ดอกจันสองสองสองดอกจันสี่หกสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นเน็ตสิบจิกนะครับ แล้วก็ใช้งานได้สิบวันนะครับ นี่ครับใครได้ตัวไหนบ้างนะครับ ก็ลองกดสมัครนะครับ แล้วก็ใครได้ตัวไหนบ้างนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ